บทที่แล้วเรารู้จักปลั๊กอินกันไปแล้วเนาะว่ามันคือเหมือนกับเป็นแบบเรียกว่าอะไร add on นะเป็นเหมือนกับเครื่องมือเสริมเครื่องมือช่วยให้เราทำเว็บได้เอ่อได้อย่างที่เราต้องการนะครับเอ่อในคอร์สเนี่ยผมจะสอนใช้ปลั๊กอินอีกตัวนึงที่เป็นตัวหลักเลยนะครับซึ่งเอ่อเป็นปลั๊กอินที่ชื่อว่า Elementor Builder นะครับปลั๊กอินตัวเนี้ยจะช่วยให้เราทำเว็บได้ในรูปแบบที่เขาเรียกว่า drag and drop ลากๆวางๆลากๆวางๆไม่ต้องเขียนโค้ดนะครับ Elementor Builder เดี๋ยวเราไป install ปลั๊กอินตัวนี้แล้วก็ activate มันพร้อมกันนะครับ โอเค ตอนนี้ผมมาที่ plugin แล้วก็ add new เลยนะครับ แล้วก็ผมจะพิมพ์เข้าไปตรงนี้เลยนะครับว่า Elementor Builder นะครับ Elementor Builder นะครับ แล้วก็รอมัน search หาผลลัพธ์มานะครับ หน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะครับ Elementor Website Builder อ๋อ ผมพิมพ์ผิด Elementor Website Builder เป็นตัวนี้นะ install ได้เลย สังเกตเห็นว่าเนี่ยครับ ห้า million active installation นะครับ มีคนใช้ทั่วโลกกว่า ห้า ล้านคนนะครับ เป็นปลั๊กอินที่ค่อนข้างเอ่อ popular พอสมควรนะครับ คือเวลาเราใช้ปลั๊กอินหรือว่าธีมที่มีคนใช้เยอะข้อดีก็คืออย่างที่บอกมันมีคนช่วยแก้ปัญหากันเยอะ เวลาเราเจอปัญหาอะไรเรา search หาวิธีแก้ได้นะครับ เราก็จะ install ตัว Elementor ตัวนี้เลยนะครับ install เสร็จแล้วก็ activate ครับผม เรียบร้อยนะครับ จะเห็นว่า Elementor เนี่ย install แล้วก็ activate ใช้งานได้ฟรีเลยนะครับ แต่ว่าเขาจะมีให้ Go Pro อยู่นะครับ ก็สำหรับคนที่อยากใช้งานแบบพวกฟังก์ชัน Premium ฟังก์ชันที่มันแบบต้องเสียตังค์ก็ค่อย Go Pro แต่ว่าในในคอร์สเนี่ยนะครับ เดี๋ยว Elementor แบบฟรีเนี่ยก็เอาอยู่แล้วนะครับ พร้อมกับธีม Astra นะครับ install Astra theme แล้วก็ install Elementor Builder ลงไปไว้ให้พร้อมนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำเว็บกันครับ